กลับมาแล้วกับภาพจริงคนจริงมีให้ดูจุใจสองเบรกคดีนี้ไปดูตำรวจกับภารกิจบิดจับ
ครับผมพันตำรวจตรีสมนึกประจิตนะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพระประแดงครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับตอนช่วงกลางดึกว่ามีกลุ่มวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์บนเส้นถนนสุขสวัสดิ์
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง วันนี้คุณตำรวจปลอมตัวมาจับเด็กแว้นครับจะได้เรื่องเหรอเนี่ยไม่ได้จับง่ายๆนะเนี่ยไอ้พวกเด็กแว้นเนี่ย อ่ะถ้าดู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 เขามองเขามอง ไอ้สงสัยเริ่มรู้ตัวแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วนั่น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 มันวิ่งสวนมาแล้วโอ้โหสุดยอดเลยมันไม่กลัวเลยอ่ะมันขี่รถย้อนสอนมาหาตำรวจอ่ะ เฮ้ยมันยิงมันยิงมันมีปืนตำรวจระวังนะมันไม่กลัวด้วย นั่นนั่นมาทิ้งมอเตอร์ไซค์กระโดดหนีเลยอ่ะ ตามตามตาม ตามเร็วครับตามเร็วครับ เออเออเออยิงปืนขู่มันมันจะได้กลัว อ้าวมันไม่กลัวยิ่งยิงมันยิ่งหนีดูสิได้มันโดดน้ำหนีหายไปแล้ว สรุปงานนี้จับใครไม่ได้ล่ะครับโอ้โหงั้นกลับ เฮ้ยอะไรแวบๆ เอ้าเฮ้ยไอ้ที่มันหนีไปเมื่อกี้นี่หว่าเฮ้ยทำไมไม่หนีอะ
มามามาออกมา
ทำไมไม่หนีต่อวะ
เรื่องว่ายน้ำไม่แข็ง
ฮะ
เรื่องว่ายน้ำไม่แข็ง
ฮะว่ายน้ำไม่แข็งและไอ้ที่เก่งๆเมื่อกี้อะยิงปืนใส่ตำรวจ บิดหนีตำรวจ บิดสวนตำรวจ จากแว้นผู้เก่งกาจ กลายเป็นจิ้งเหลนเปียกน้ำก็เพราะ
เรื่องว่ายน้ำไม่แข็งเรื่องว่ายน้ำไม่แข็ง
โอ้ ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเราไปทำไม
โอ้เจ้าว่ายน้ำไม่เป็นเพียงลงว่ายเล่นเพียงเห็นชื่นเย็นนิดหน่อย น้ำเชี่ยว
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
โดยขณะหลบหนีเนี่ยก็มีเสียงปืนดังขึ้นสักพักหนึ่งเสียงกระโดดน้ำดังตู้มเจ้าที่ตำรวจก็ไปล้อมล้อมจับอยู่นานครับถอนกำลังกลับแล้วมีเสียงโหยหวนมาขอความช่วยเหลือช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่ายน้ำไม่ไหวก็หนีตำรวจไม่พ้นนะครับเพราะว่ายน้ำไม่แข็ง
รู้ว่าว่ายน้ำไม่แข็งจะว่ายทำไมทีหลังก็แว้นในน้ำไปเลย
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีสมนึกประจิตสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.พระประแดงจังหวัดสมุทรปราการเรื่องแว้นว่ายน้ำไม่แข็ง